มือถือหลุดจำนำวันนี้ราคาพิเศษค่ะ ใครอยากรู้มารอดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะวันที่ สิบสี่ นะคะ มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ร้าน Beer ธุรกิจมือถือนะคะ เรามีการตัดสต็อกจำนำค่ะ แล้วก็มีเครื่องนะคะ iPhone หลายรุ่นเลยค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่ Beer จะอัดคลิปนะคะ เป็นคลิปช้าๆนะคะสำหรับใครที่สนใจตัวไหนแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ทัก Messenger มาได้เลยนะคะ เหตุผลที่เราไม่ได้ไลฟ์นะคะ เพราะว่าบางทีหน้าไลฟ์เนี่ยเราตอบไม่ทันนะคะ แล้วก็แชร์กันไม่ทั่วถึงนะคะ ก็เลยขออัดคลิปดีกว่านะคะ วันนี้พี่ Beer จะเริ่มต้นนะคะ จากเป็น iPhone ก่อนนะคะ ก็คือ iPhone สิบเอ็ด นะคะ iPhone ที่ขายดีเลยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เรียงรุ่นนะ iPhone สิบเอ็ด นะคะ เป็น iPhone สิบเอ็ด สีม่วงนะจ๊ะ อ่า ตัวนี้นะคะความจุอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกนะคะ เบต้าแบตอยู่ที่ หนึ่งร้อย ค่ะ นี่นะคะ สภาพเครื่องสวยนะคะ พี่ Beer ให้ดูเลย อ่า นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ลูกค้านะคะ สามารถซื้อทั้งเงินสดนะคะ ก็จะมีส่วนลดให้นะคะ หรือว่าจะซื้อเป็นเงินผ่อนด้วยบัตรประชาชนก็ได้ หรือจะเป็นบัตรเครดิตก็ได้นะคะ ถ้ายังไงสนใจทักแชทได้เลยนะคะ iPhone สิบเอ็ด นะคะ จะมีด้วยกันก็คือมีสีม่วงนะคะ แล้วก็สีดำนะคะ สีดำเนี่ยจะเป็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ อ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะคะ สีดำหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะสำหรับผู้ชายนะคะ หรือว่าผู้หญิงที่เท่ๆนะคะ หรือว่าการสีดำเนี่ยก็เป็นสีอมตะอยู่แล้วนะคะ หรือจะชอบเป็นสีม่วงนะคะ สีหวานๆแบบนี้ อ่านะคะ ยังไม่พอค่ะ สิบเอ็ด นะคะ ยังมีสีเขียวด้วยนะคะ สีเขียวเหนียวซับนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ตัวนี้จะมีความจุที่ หกสิบสี่ เหมือนกันนะคะ สีเขียวก็สวยนะคะ สีม่วงก็สวย อ่า สีดำก็สวยค่ะ ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ค่ะ นี่นะคะ iPhone สิบเอ็ด เริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ใครสนใจนะคะ เงินสดหรือเงินผ่อนได้หมดเลยจ้า ถ้ายังไงอย่าลืมแวะเข้ามานะคะ ยังไม่พอค่ะ ใครที่กำลังมองหา iPhone ราคาถูกนะคะ ไม่เกิน หกพัน บาทนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีเครื่อง iPhone เจ็ด Plus หลุดมานะคะ คือตัวตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะมีตำหนิตรงขอบหน้ากล้องนะคะ นิดหน่อยนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ เป็นเครื่องสีดำนะคะ ตัวนี้เอาไปเลยนะคะ สามสิบสองกิกนะคะ เบต้าแบตหนึ่งร้อยนะคะ ราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะจ๊ะใครสนใจแคปหน้าจอนะคะ ใครสนใจแคปหน้าจอ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ นี่ อีกตัวค่ะ iPhone เอ็กซ์ อาร์ สีขาวค่ะ ตัวนี้นะคะ ความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกค่ะ เบต้าแบต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้นะคะ พี่ Beer จัดโปรไปเลยค่ะ ให้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ ใครสนใจแคปหน้าจอนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สภาพตัวเครื่องสวยไม่มีตำหนินะคะ ร้านของเรานะคะยังมีประกันให้ด้วยนะจ๊ะ ซื้อมือสองไม่ต้องกลัวว่าซื้อไปแล้วแล้วก็มีปัญหานะคะ แบตเตอรี่ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ ที่ร้านก็รับถ่ายโอนข้อมูลให้ฟรีด้วยนะคะ อีกตัวค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น iPhone สิบสอง Pro ค่ะ ใครที่ไม่ชอบมือถือใหญ่นะคะ แล้วก็หนักพกพาลำบาก หรือเวลาใช้รูปถ่ายรูปนะคะ ก็สามารถใช้มือเดียวได้เลย หรือเวลาขับรถอยู่นะคะ จะดูรายชื่ออะไรก็ง่ายค่ะ เพราะใช้มือเดียวได้นะคะ เพราะว่าตัว Pro Max เนี่ยจะมีข้อจำกัดอยู่ว่าจอใหญ่นะคะ ใช้งานก็ต้องแบบมีน้ำหนักมือต้องจับสองมือนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น iPhone สิบสอง Pro นะคะ ความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เป็นตัวเครื่องสีทองนะคะ เครื่องไม่ได้เล็กนะ เอาจริงๆอ่ะ สิบสอง Pro เป็นเครื่องที่ถนัดมือพอดีนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบาด้วยไม่หนักเกินไปนะคะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกสีทอง พี่ Beer ให้ในราคา หนึ่งหมื่น หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ เห็นไหมคะ สีจะดูดีไซน์ก็คือหรูหราเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นตัวนี้เป็น beta แบตแท้เลยนะคะ แบตที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะ ใช้ไปนะคะ พี่เบียร์มีรับประกันแบตให้ด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่อยากจะเปลี่ยนแบตให้นะคะ แบตแท้เนี่ยแบตที่คุณภาพที่สุดแล้วก็ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังใช้ได้อยู่ แต่ถ้าลูกค้าซื้อไปบอกว่าพี่อาทิตย์นึงเนี่ยแล้วรู้สึกว่าหนูอยากได้แบตหนึ่งร้อย อันนี้พี่ก็เปลี่ยนให้ได้นะคะนี่อยู่ในเงื่อนไขนะคะ แต่จะบอกว่าใช้แบตแท้ดีมากนะคะ แล้วก็ใช้ไปเลยนะคะ อันนี้เป็น iPhone สิบสอง Pro นะจ๊ะ นี่นะคะ น่ารักมากเลย สีทองนะคะ อีกตัวจ้า ตัวนี้นะคะ ใครบอกว่าเมื่อกี้จอเล็กผมไม่ชอบครับผมชอบจอใหญ่ ตัวนี้เป็น iPhone สิบสาม Pro Max นะคะ สี blue นะคะ เครื่องสวยมากนะคะ ลูกค้าค่ะ พี่เบียร์มองอยู่นะคะ มองเขาเรียกว่าเอ่อมองด้วยตาด้วยนะคะ แต่ลูกค้าก็สามารถมาสัมผัสได้นะคะ ก็คือเป็นเครื่องที่สภาพสวยนะคะ ตัวนี้นะคะ สิบสาม Pro Max นะคะ ความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็ beta แบตแท้เหมือนกัน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน เงื่อนไขก็คือถ้าลูกค้านะคะ บอกว่าพี่ครับแบตหนึ่งอาทิตย์ผมเก็บไฟไม่อยู่เลย พี่เบียร์เปลี่ยนให้เลยค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ แบตแท้ดีที่สุด แล้วก็เครื่องไม่ได้ผ่านการแกะอะไรด้วยนะคะ เป็น สิบสาม Pro Max หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ ใครสนใจนะคะ แคปหน้าจอรีบทักแชทค่ะ ตัวนี้พี่เบียร์ให้ในราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ค่ะ มีทั้งเงินสดเงินผ่อนผ่อนด้วยบัตรประชาชนเราก็มี อ่า นี่นะคะ ใครสนใจนะคะ กดติดตามเพจนะคะ เราจะมีเครื่องเด็ดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จัดคลิปให้ลูกค้าสำหรับหน้าเพจก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สิบสาม Pro Max หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกค่ะ ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทค่ะ อ่า มีอีกแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น iPhone สิบสี่ ค่ะ เป็น iPhone สิบสี่ สีม่วงนะคะ มีประกันศูนย์ด้วยนะคะ ถึงวันที่ สิบหก เดือนหน้านะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ เป็น iPhone สิบสี่ สีม่วงน่ารักมากค่ะ สีจริงก็คือหลอกม่วงชมพูมากเลยนะคะ อันนี้มันอาจจะมุมแสงนะคะ เป็น iPhone สิบสี่ สีม่วงนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะ เป็นสภาพเครื่องสวยนางฟ้าเลยนะคะ เครื่องสวยนางฟ้าเลย เบต้าแบตแท้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ iPhone สิบสี่ สองหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ สดผ่อนบัตรประชาชนหรือผ่อนบัตรเครดิตได้หมดเลยจ้ะ iPhone สิบสี่ นะคะ ใครสนใจแคปหน้าจอเลยจ้า สิบสี่ สีม่วงอมชมพูนะคะ สวยมากๆค่ะ ตัวเด็ดของเรามาอีกหนึ่งตัวค่ะ ตัวนี้เป็น iPhone สิบสี่ Pro Max ค่ะ ตัวนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบหก กิกเป็นตัวสีขาว แถมยังมีประกันศูนย์ค่ะ ราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย แถมยังมีอุปกรณ์นะคะ ครบกล่องอีกด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหา iPhone สิบสี่ Pro Max ไม่อยากซื้อ สิบห้า Pro Max เพราะว่ามีนู่นนั่นนี่บลาบลาข่าวเยอะแยะมากมายค่ะ สิบสี่ Pro Max กล้องสามตัว แล้วจะบอกว่าสีขาวเป็นสีที่สวยมาก แล้วก็หายากด้วยนะคะ ตัวนี้ สิบสี่ Pro Max สามพันเจ็ดร้อย ค่ะ เงินสดเงินผ่อนสามารถทักแชทได้เลยจ้า ลูกค้าบอกว่าหลายคนนะคะ ไม่อยากได้ iPhone ค่ะพี่หนูอยากได้ iPad ค่ะ ตอนนี้เรามี iPad นะคะ วันนี้ที่เราตัดมานะคะ จะมี iPad เป็น Gen เก้า ค่ะ มีทั้งตัวหกเอ่อใส่ซิมแล้วก็ไม่ใส่ซิมนะคะ iPad Gen เก้า ตัวนี้นะคะ ก็จะมีประกันศูนย์ด้วยนะ เออ ใครกำลังมองหา iPad Gen เก้า นะคะ นี่ค่ะ Gen เก้า หกสิบสี่ Wi-Fi นะคะ เริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็ตัวใส่ซิมได้ หกสิบสี่ กิกนะคะ จะมีราคาที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ตัวเครื่องนะคะก็เป็นเครื่องที่สภาพดีเลยนะคะ พี่เบียร์เช็คแล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหา iPad นะอ่าตัวใส่ซิมแล้วก็ตัวไม่ใส่ซิมนะคะนี่นะคะ มีสีดำทั้งคู่เลยนะคะ ก็สามารถทักแชทได้เลยนะคะ นี่ค่ะ โอเค ใครสนใจตัวไหนนะคะ ก็แคปหน้าจอนะคะ เงินสดเงินผ่อนอย่าลืมนะจ๊ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้รู้ไปแล้วนะคะว่า iPhone หลุดจำนำวันนี้นะคะ มีรุ่นอะไรบ้างนะคะ ใครที่กำลังสนใจอยู่นะคะ ก็อย่าลืมทักแชทมานะคะแคปหน้าจอนะคะ เราจะมีส่วนลดพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่มาจากในคลิปนี้นะคะ ถ้ายังไงฝากร้าน Beer ธุรกิจมือถือนะคะนี้นะคะทั้งสองด้านเลยนะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้ามานะคะ ร้านของเราจะมีด้วยกันสองสาขาด้วยกันนะคะ สาขาด้านที่หนึ่งค่ะ อยู่ติดกับเซเว่นอีเลฟเว่นโรงงานคิงฟิชเชอร์ค่ะ และอีกสาขาหนึ่งก็คือสาขาสวนตูนค่ะ อยู่ติดกับปั๊มพีทีเลย ใครรู้จักสวนสัตว์สวนตูนนะ ก็จะมีปั๊มพีทีแล้วก็ติดกับปั๊มพีทีเลยค่ะ เราจะมีพนักงานนะคะสาวสวยบริการอยู่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเราเปิดร้านทุกวันเลยค่ะเก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มนะคะ หากลูกค้าคนไหนสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหนึ่งมือสองหรือจำนำหรือจะเป็นเครื่องซ่อมที่ต้องการนะคะ จะมา service นะคะ เราก็มีบริการค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราจะมีทั้งเงินสดเงินผ่อน แล้วก็มีผ่อนบัตรประชาชนด้วยนะคะ ถ้าลูกค้านะคะไม่ชอบอันเอ่อเป็น iOS นะคะ ก็จะมีเป็น Android ด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นแบรนด์ Samsung ที่สามารถผ่อนบัตรประชาชนได้ด้วย เพียงแค่พกบัตรประชาชนมาหนึ่งใบก็สามารถเข้ามาตรวจเช็คสิทธิ์ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะพี่ Beer ก็ขอจบคลิปสั้นๆนะคะ เครื่องหลุดจำนำ iPhone วันนี้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย